เดี๋ยวให้ก้างเล่าให้ฟังภารกิจของกองทัพอากาศก่อนเลยไปที่กองบิน 2 ที่จังหวัดลพบุรีนะ
ครับผมโดยท่านนาวากาศเอกเทพพนมสุวรรณสารครับผู้บังคับการกองบิน2นะครับก็ได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน2นะครับเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ในช่วงวันนี้นะครับถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ
อืม
ก็มีการจัดเตรียมกำลังพลยุทโธปกรณ์ครับยานพาหนะให้มีสภาพพร้อมใช้งาน
อืม
และฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
และทันท่วงทีนะครับอันนี้ซ้อมกันที่อ่างเก็บน้ำสำรองกองบิน2นะครับ
นี่ก็เพื่อความมั่นใจนะ
ครับ
เราจะไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยกั้งหลักการเนี่ยสำคัญนะคือผู้ช่วยเหลือต้องปลอดภัยก่อนอันดับแรกนะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่กลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองบิน 2ก็เลยต้องฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแล้วก็เขาอยู่ใกล้นะครับโอ้แม่น้ำสำคัญหลายสายเลยแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เกิดความมั่นใจแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เรื่องของเรือนะเครื่องช่วยชูชีพด้วยนะครับขับเรือไม่ใช่ง่ายๆนะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
นะครับนะต้องมี ความชำนาญพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่าไปช่วยเนี่ยต้องปลอดภัยด้วยนะ
ครับผม